วันนี้เราจะมารีวิวสกุชชี่เพิ่งซื้อมาใหม่กันวู้ โอเคเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
มาเริ่มกันค่ะ
ม
รอบนี้มีเข็มด้วยนะ ไหม
อันแรกเป็นทาบะสกุชชี่หมูเด้งค่ะ
หมูเด้ง
ลองกัน
ใช่ค่ะ
ออกมาจากซอง
เนื้อก็ดีนะ
อุ้ยเนื้อมันนุ่มมากเลยอะทุกคน
เดี๋ยวเราจะมาฉีดยามันกัน
มาดูกันว่ามันจะขึ้นไหม
ถ้าเกิดไม่ขึ้นก็
แต่ว่าฉีดครั้งแรก เอาน้องออกมาแล้วน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเด้งดึงมากดึงดึงดึง น้องอ้าปากไปด้วยทุกคน
มาเราจะมาฉีดกัน
อ่ะ
ฉีด
ฉีดตรงตาน้องเลย
ได้
ให้ทุกคนเห็นด้วย
ทุกคนมันออกมา
ว้าว
ดีมาก
ขอลองหน่อยขอลองหน่อย
อ่ะทุกคนเราไม่รู้นะว่ามันจะออกไหม
อ่ะเธอถือ
อ่ะถือมันเด้งมาก
ฉันจะฉีดตรงนี้ ก็จิ้มไปก่อน แล้วก็จะฉีดซ้ำอีกทีนึงมาดูกันว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าหรือมันจะไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นเลยใช่ไหม
เอาวันนี้นมไม่ได้กินเหรอ
ไม่ขึ้นเอาใหม่มันแฟบมันแฟบ
จ้าวันนี้นมไม่ได้กินเหรอคะ
กิน
ทำไมอ๋อหรือหนูใส่อันใหม่แล้วเหรอ
ใช่
อืด
ขึ้นไหมทุกคนเราไปดูกัน
มันแน่นนะเธอ
ก็อย่างนั้นเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหม
พอเหอะไปอันต่อไป
อันต่อไปทุกคน
อันนี้อันแรกนะหมดเองนะทุกคนต่อไปเป็นท่าบ้าอะไรทำอะไร
ต่อไป ขนมปัง
ท่าบ้าขนมปัง
มันเล็กมากแล้วมันแข็งด้วยจะบอกแข็งมากแข็งโคตรๆอะจ้ะ
ไหนเขาลองไหนมันแข็งขนาดไหน
แต่
ก็ไม่แข็งนะทุกคนก็บีบได้นะ
ก็บีบได้ดีกว่าแข็งแบบ
มาลอง
กระดูกอะแบบกดไม่ออกอะ
นี่อุ๊ยนุ่มมาก
เนื้อดีนะแต่เนื้อดี เราจะมาดูกันว่ามันออกไหมมันออกไหม เออดีนะทุกคน
จิ้มดิจิ้มจิ้ม จิ้มโป๊ะเลย
ได้ สโลว์เลยมันเดี๋ยว
จิ้มโป๊ะเลยเธอจิ้ม โป๊ะ
มันนะทุกคนเราจะมาลองฉีด ตัวขอบๆดูว่ามันจะเป็นไง มันขึ้นด้วย
เฮ้ยขึ้นด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราจะรีวิวอันต่อไปนะคะ
สีดีมาก เราจะมาลองบีบกัน
อันต่อไปนะทุกคน วิอันนี้น่ารักมากทุกคน
แต่มันแข็งนิดนึงนะทุกคน
มันเป็นสกุชชี่โดนัทค่ะ คือมันเหมือนจริงมากเลยทุกคนดู จะรู้ไหมมาดูกัน
ไม่สโลว์จะบอกมันแข็ง
มันแข็งมากทุกคน
เพราะว่าอะไรรู้ไหมมันโดนตัดมันลมมันจริงๆซื้อมามันนั่นมากเลยนะ มันแบบมันโคตรจะนิ่มอ่ะ
อันต่อไปเลย
นิ่มกว่านี้ โอ้โห
อันต่อไปก็คือสกุชชี่ ขนมปังแบบนี้นะคะน่ารักมาก
อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่
เฮ้ยทุกคนอันนี้โคตร slow slow มากดูดิทุกคนดูนะ เดี๋ยวให้ดูหน้าเดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาน้องก่อนนะ
เอามาเอานะทุกคน
นี่นะมันก็จะเป็นแบบ
นิ่มมากเลยนะทุกคน
เราจะมาบีบกันดูทุกคนนะนะ1 2 3
ดูแลเราจะ
โอ้
สโลว์มาก
เห็นปะ มันโคตร slow อะทุกคนดูใหม่นะ หนึ่งสองสามโป๊ะ
เป็นไงทุกคน
เห็นปะ โคตร slow อะเอาจริง
เธอถอยหน่อยค่ะถอยหน่อยค่ะ
คือมันเล่นได้ฟินมากเลยนะทุกคน
ต่อไปเราจะมาสุ่มกันนะว่าเราจะได้ไหน
อันต่อไป สุ่มละหยิบมา วิ ได้เป็น My Melody ไอติมค่ะ น่ารักมากเลย แต่ว่าอันนี้ไม่ค่อย slow แต่ว่าก็ดีกว่าไอ
ใช่
อันแรกอะที่เป็นโดนัทอะทุกคน โอ้ย
ไม่ได้
เขาให้รีวิวจากกุชชี่
ทุกคนนายนิ่มนะแต่มันไม่นิ่มขนาดนั้น
โอ้ยไม่ slow เลย
ต่อไป เรา
อันต่อไปอันสุดท้ายเออ
อันสุดท้ายอะไรอีกอันหนึ่ง อันไม่ใช่อันสุดท้ายท้ายสุดอันนี้นะ อันนี้คือนุ่มนะทุก
เป็นคัพเค้กให้ลองหน่อยลองหน่อย
นี่ ทุกคนรู้ไหมไอ้ตรงหัวมันนะมันสามารถบีบเต้นได้ยังไงรู้ไหม
ไปอันต่อไปกันเลยอันต่อไปนะคะ
อันนี้
อันนี้ค่ะเป็นน้องหมีน่ารักมากเลย
แล้วจะบอกนะตามันไม่ตรงมาด้วยอย่าซื้อนี่เห็นไหมเห็นไหมว่ามันไม่ตรงกันเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
จริงนะทุกคนมันไม่ตรงกัน
ใช่ไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย
โอเค อัน ต่อไปไม่มีแล้ว
ใช่
โอเคก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ
ยังไม่หมดนะทุกคนมีอันลับด้วยนะ จะบอกแต่เราต้องหาก่อนนะถ้าเกิดหาไม่เจอก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีหรือเปล่า
โอเคนะคะหมดกับถุงหนึ่งแล้วเนาะ
ทุกคนมันหยิบยากมากเลยจะบอก
เอาไป ต่อ
งั้นก็ขอตัวลา
ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายวู้